สวัสดีค่ะมะปราง วิรากานต์เสนีตันติกุลนะคะ วันนี้มะปรางอยู่ที่วัดโมลีโลกยารามนะคะ ที่สำคัญค่ะ เตรียมร่างกายให้แข็งแรงนะ เพราะยุคนี้เนาะมันยุคโควิด สิบเก้า นะคะ เราก็ต้องรักษาตัวของเราให้แข็งแรงเพื่อที่เราจะมาทำบุญได้อย่างสมบูรณ์ เราจะไม่ไม่แพร่เชื้อให้ใครนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะจ๊ะ ไปจ้ะ ตรงนี้นะคะเป็นอยู่บริเวณด้านในของโรงครัวที่เราจะถวายนะคะ นี่ก็เป็นการจัดแถวเนาะจัดแถวแยกกันค่ะ ก็นี่หมูทอดไข่ตุ๋นนะคะ มีเจ้าภาพนำมาถวายนะคะ สาธุอนุโมทนาบุญถึงจักรวาลเลยค่ะ นี่เป็นโซนของคาวถัดไปก็จะเป็นโซนของหวานอย่างเงี้ยค่ะ คือนอกจากที่เราจะได้ถวายพระเสร็จแล้วอ่ะเราก็ทำตรงนี้เป็นโรงทานด้วย เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศการทำบุญของมะปรางวันนี้ก็เป็นอะไรที่ เรียบง่ายผ่านไปอย่างรวดเร็วแล้วก็อิ่มบุญมากๆเลย วันมาฆบูชาก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ที่บ้านเราให้ความสำคัญนะคะคือเราจะไปทำบุญด้วยกัน ฟังอะได้เล่นละคร ตั้งแต่เด็กๆเป็นตัวไม่ดีแล้วเป็นคนที่ได้รับการสั่งสอนมาให้ว่าเล่นจาก inner เอ้าเป็นตัวร้ายจาก inner ตอนนั้นสิบห้าแยกแยะไม่เป็นเลยกลับบ้านมาตึงตั้งปิดประตูดังปังมองแม่ด้วยหางตาอย่างเงี้ยเอาแล้วเป็นเปรตแล้วเป็นเปรตแล้วก็อยู่ดีๆก็ขอแม่ว่าแม่แม่ไปปฏิบัติธรรมกับน้องหน่อยน้องรู้สึกว่าน้องไม่ใช่อ่ะ ก็เลยได้มีโอกาสศึกษาพระธรรมและปฏิบัติณตั้งแต่ตอนนั้นมาอย่างจริงจัง คืออย่างแรกคือช่วยชีวิตก่อนเนาะก่อนที่จะช่วยการแสดงคือช่วยชีวิตให้เราแยกแยะให้แยกแยะและรู้ตัวว่าเราเป็นคนยังไงก่อน จริงๆแล้วเราเป็นคนยังไงเราเอาอะไรเข้ามาอ่ะอันนั้นไม่ใช่เรานะเราแค่เอาเข้ามาจบแล้วเราออกไปนะอะไรอย่างเงี้ยเรายังเป็นตัวเราอยู่แบบเนี้ยแล้วก็ทำให้ มีชีวิตอยู่ในวงการบันเทิงในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสบายใจและเป็นคนมีความสุขง่าย ซึ่งปังอะทำทุกวันเลยปังกำหนด vision ตัวเองทุกเดือนอย่างบางทีเราก็จะกำหนดว่า เดือนนี้จะสวดชินบัญชรนะเดือนนี้เราจะสวดพาหุงนะสวดเสร็จแล้วเราจะปฏิบัติสักสิบนาทีสิบห้านาทีนะอยู่ที่บ้านแล้วเราค่อยแผ่เมตตาดังนั้นปังก็เลยคิดว่าบุญนะมันอยู่ที่ว่าเราเริ่มจะทำไหม ถ้าเราเริ่มจะทำที่ไหนมันก็ทำได้ อย่างมาฆบูชานี้อย่างคนที่โอเค คุณปู่คุณย่าร่างกายไม่แข็งแรงอาจจะออกมาเวียนเทียนได้ลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ท่านที่บ้านก็ได้ เปิดไลฟ์พระสวด เดี๋ยวนี้มีไลฟ์เทศ เทศวันมาฆะเทศวันวิสาขะมีหมดเลย อยู่ที่ว่าเราอาจจะทำไหม เราก็ต้องเอาตัวเองเข้าไปเพื่อที่จะได้ทำไม่ต้องถูกดึงเข้าไปเพื่อที่จะทำนะคะ ดังนั้นต้องถามใจตัวเองแล้วก็ในยุคแบบนี้เราต้องหมั่นทำบุญให้ร่างกายเราเข้มแข็ง ให้จิตใจเราเข้มแข็ง แล้วก็จะได้ผ่านยุคโควิด สิบเก้า ไปได้อย่างสบายๆ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ